ค่ะวันนี้ป้านายพามากินขนมจีนบุฟเฟ่วัดเกตนะคะ เก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันแต่เรามาดูซิว่าจะ บรรยากาศจะเป็นยังไง คนเยอะแยะ หาที่นั่งกัน เราก็มา เข้าคิวจ่ายตังก่อน หนึ่งท่าน
ต้องมานั่งนี่
สองท่าน ก็มีเครื่องดื่มด้วย
ของน้องสองท่านนะคะ
ค่ะสอง
ถ้วยเล็กถ้วยขนมหวานนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาแก้วน้ำให้ค่ะ
น้ำก็ฟรีเหรอคะ
น้ำก็ฟรีค่ะน้ำน้ำโซนน้ำอยู่ทางริมนู้นเลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูป
จ่ายไปแล้วสองที่ มาดู ก็มาตักขนมจีนเลยนะ ตักไปตัก อันนี้น้ำเงี้ยว ข้นๆ ต่อเลย <laughs> เนื้อน้ำพริก เอาแต่น้ำเงี้ยวก่อน อ๋อ มีกับข้าวด้วย เนี่ยเหรอ ส้มตำไทย นี่ขนมจีนผัดหมี่ โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย แกงโฮะ นั่นขนมหวาน วางตรงนี้ได้ไหม นี่ก็ ลอดช่อง แตงไทย น้ำ น้ำกะทิ อันนี้เป็นน้ำแข็ง โอ้ย โอ้มีแกงแกงไตปลา อันนี้แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวาน อันนี้เอาแกงเขียวหวาน เมื่อกี้แกงเผ็ด อันนี้แกงเขียวหวาน นี่แหละค่ะ น้ำยา น้ำกะทิ น่า น่ากินทั้งนั้นเลยเนาะ <laughs> อันนี้แกงอะไรคะ
น้ำยาป่า
อ๋อ น้ำยาป่า นี่เดี๋ยวเมื่อกี้จะหากระดูกมัน ชอบแทะกระดูกนี่ไงเจอแล้ว กระดูกกระแทะ นี่ก็ผักทั้งหลาย ไม่ได้ใส่ นี่เป็นกระเทียมเจียวค่ะ อันนี้น้ำเงี้ยวนี่เราต้องใส่กระเทียมเจียว ผักชีต้นหอม พริกทอดใส่มะนาวหน่อยนี่ พริกทอดไม่เอาละเผ็ด ไปละหาที่นั่ง ที่นั่งเราอยู่ไหน นี่ นี่ อันนี้ข้าวเหนียวเปียกลำไย อืมทำกินน้ำเงี้ยวก่อนนะคะ อันนี้ขนมข้าวเหนียวเปียกลำไย ตอนนี้อันนี้เขาจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงนะคะ เก้าสิบเก้าบาทเหมือนกัน แต่ ทางนี้มีคนรีวิวว่า อร่อยมาก เรามาเติมอีก
ကြုံမပါကြုံမပါဘူးလေမြန်မာတွေကမိမအမေညာအမေမအမေကသားလေးခွေးလေးမွေးနေပြီးအဲငါတို့ anniversary မင်းတို့ anniversary မင်းတို့ယောက်ျားမွေးကလေးမွေး
คืออะไร
ကလေးမွေးနေပါ
อ๋ออันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยว มีน้ำ โอ้อันนี้น้ำน้ำยาป่า น้ำพริก ลองน้ำพริกดูสิ อันนี้น้ำอะไรคะ อ๋อ น้ำยากะทิ ปนกันได้เนาะ แบบข้นๆเลยค่ะเนี่ยที่นี่ทำแบบ รสเข้มข้น น่ากินมาก แนะนำให้มานะคะ มาเชียงใหม่ มากินที่นี่บุฟเฟ่ วัดเกต ก็มีหลายที่คราวที่แล้วป้านายไป เฮือนจ้างงามก็อร่อย และตรงนี้เขาก็รีวิวว่าอร่อยก็เลยมาอีกหน่อยสิ นี่เห็นไหม แบบ เนื้อเยอะๆเลยค่ะ เต็มๆข้นๆเลยค่ะ ไม่ต้องควานน้ำ คุณภาพ คับแก้ว อ๋อ นี่แกงเผ็ด เห็นไหมไก่ล้วนๆเลย สะใจ นี่มีแกงไตปลาด้วย มาสักหน่อยเนาะ อันนี้น้ำรวมเลยนะ แกงไตปลานี่ ผัก อร่อย มากินได้แทบว่าเป็นขนมจีนสี่ภาคเลยนะคะเนี่ย มี ทั้งใต้ทั้งกลางทั้งของ เหนือ แล้วก็อีสาน อันนี้เป็นกากหมู นี่อะไรคะ อ๋อข้าวเหนียว ข้าวเหนียวยังบอกกิน นี่คือ อ๋อเมื่อกี้เราดูแล้วนี่ตำไทย ตำไทยผัดหมี่ อันนี้ ใช่ไหม แกงโฮะ อันนี้ก็น่ากินกับข้าวเหนียว นี่อาหารเหนือ เอาขนมเราเอาไปแล้ว พวกนี้ก็เป็น เป็นลอดช่อง ก็แตงไทย น้ำกะทิ น้ำ น้ำดื่มตรงนี้ก็ นี่ก็คิดรวมกันแล้วนะคะ เนี่ยเราจะ ดื่มโค้กเป๊ปซี่ น้ำอัดลมอะไรได้ ก็เติมใส่แก้วไปตรงนี้ นี่คือน้ำแข็ง ที่นี่แบบเขาไม่หวงเลยค่ะ ให้เยอะมาก อันนี้คืออะไรคะ โอ้เฉาก๊วยโบราณ นี่ ข้าวสวย จัดน่ารักค่ะ มีขนมจีนซาวน้ำ อันนี้คืออะไรคะเมื่อกี้ไม่ได้ดู อ๋อ พวกขนม ทำน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นี่แนะนำเลยนะคะเนี่ย อ่ะ ข้างในก็จะมาเอาผักมา นี่มะระ กินรวมๆไป
ဆိုရင်တော့အလောက်ကသူ့ကိုဘယ်ဘယ်ဘယ်အလောက်ကတယောက်သိန်းနှစ်ဆယ်လောက်လို့ရအောင်လူတယောက်သိန်းနှစ်ဆယ်လာတော့အနည်းဆုံးတော့လူတယောက်ကိုအခန်းကို
นี่ค่ะ จานที่สองเลย ช่ำๆ สถานที่โล่งนะคะ สบาย สะดวกสบาย ได้แล้วสองจานก็ผ่านไป <laughs> ไปไหนอะ เอาส้มตำไทยมาอีกหน่อยนึง แล้วก็ เฉาก๊วย แล้วช่อง ตอน ตอนนี้เที่ยงคนเยอะมากเลย คนมาเต็มเลย